2018 เป็นปีที่ผมเอารถผมเองอะลง Super Endurance
อืม
10 ชั่วโมง รอรถเดิมๆถนนเนี่ย ไม่ได้โมเลยแบบเกียร์เดิมออโต้เดิม เครื่องเดิมโบเดิม วิ่ง 10 ชั่วโมงดูซิ จะ
รอดไหม
รอดไหม ในคลับเริ่มมีปัญหา
อืม
เราก็อ่านอ่านอ่านเออทำไมเราใช้มาปีครึ่ง ลงสนามด้วยนะ รถเราไม่เห็นเป็นอะไรเลย
ประสบการณ์เราเจอมาหมดแล้ว
จริงๆเราผ่านไปเรียบร้อยแล้ว
ใช่
ครับ
ใช่ แต่ทำไมรถเดิมๆอ่ะ
ฮะถึงมีปัญหาอืม
มันมีปัญหา ก็เลยกลับมาดูไอ้ที่เราเลือกไปอ่ะ เราก็เป็นทางหนึ่งที่ให้ลูกค้ามีทางออกในการ maintenance อย่างเขาจะซื้อรถจะอะไรเงี้ยเขาก็ยังมีดูในเน็ต
ฮะ
หาข้อมูลเงี้ยเราเจอเราที่แบบมีปัญหาอย่างน้อยเขาซื้อมือสองมามีปัญหายังมีทางออกที่ไม่ต้องเข้าศูนย์
อืม
ตอนนี้เบนซินก็มาใช้TOTACHI อยู่
อืม
ผมก็ได้ทดลองเองใช้กับลูกค้าเองลองมาทุกย่านแล้วเหมือนกัน
ครับ
เพราะTOTACHI นี่ลองตั้งแต่รถวิ่งหลักหมื่นโลจนถึงรถวิ่ง 3-4 แสน แล้วเราก็เปรียบเทียบกับที่เราเคยใช้ที่ผ่านมากับราคาที่ผ่านมา ก็กลายเป็นว่าTOTACHI คุณภาพกับสิ่งที่ได้อะค่อนข้างดีไปทางดีมากในหมื่นโลเนี่ยคือว่าถ้าลูกค้ามาถ่ายเนี่ยสบายๆ
ฮะ สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีคร
สวัสดีคัรับ
บ
พบกับพวกเราอีก2คนอีกแล้วนะครับ
ครับ
ก็วันนี้เราพามาอยู่กันที่ร้าน Speed Salon นะครับเป็นผู้นำด้านการดูแลรถยนต์
ครับ เป็นมืออาชีพเลย
Mazda Skyactiv
ใช่ครับ Specialist ครับ
นะครับ ทีนี้เรามาดูกันว่าทำไมลูกค้าของ Mazda เนี่ยต้องมาที่ Speed Salon ครับคุณเติร์ครับผม
อืมครับ
เริ่มต้นเลยต้องพูดว่าเราก็เป็นหนึ่งใน user มาก่อนที่ใช้รถ Mazda
ครับ
อย่างตอนนั้นที่น่าจะปี 2015 ที่ Mazda 2 Skyactiv Diesel
ฮะ
ออกใหม่ๆเนี่ย
อืม
เราก็ยังวัยรุ่นอยู่เรียนอยู่อะไรเงี้ยแล้วก็หารถซิ่งคันเล็กๆ
ครับ
ไปไหนง่ายใช้งาน
อืม
ครับ
ง่ายๆ ตอนนั้นก็ลังเลว่าจะออก Jazz GK เกียร์ธรรมดาดีไหม กับตอนนั้น Mazda 2 Diesel ออกมาปุ๊บ เออมันก็แปลกดีแรงเลยลองไป
ครับ
test ได้ดูเฮ้ยมันแรงเหมือนกันนะ
อืม
ไม่อยากซ้ำใครออกมาได้เลยดีกว่าก็นั่นแหละจุดเริ่มต้น
ครับ ครับ
เสร็จออกมาปุ๊บ ก็มีพรรคพวกกันเนี่ยไปลง track day ที่สนามพีระ
ครับ
เขาก็ขับรถยี่ห้ออื่นกันเขาก็เลยเห็นผมอยู่ในกลุ่มก็ชวนวิ่งไปวิ่งเล่นๆไหมในสนามอะไรอย่างนี้
ครับ
ผมก็ เออลองดูตอนนั้นไม่มีอะไรช่วงล่างไม่มีโช้คยังไม่มีอะไรป้ายแดงอยู่เลยคือแบบหาอะไรช่วง
อะฮะ
เดิมสนิททุกอย่าง
ล่างก็ไม่ได้ ผ้าเบรกก็ยังไม่มีด้วยผมก็ไปแบบเดิมๆหมดทั้งคันเลยเออทางตรงมันสู้เขาได้เว้ยถึงแม้ว่าเฮ้ยเราเลี้ยวยังไม่ค่อยได้เพราะตอน
ฮะ
ครับ
โช้คเดิม แต่พอทางตรงออกโค้งปุ๊บปื๊ด torque ดีเซลมันโอ้โหตามไปไล่เราไล่เบนซินได้เลยเว้ยอะไรเงี้ย
อะฮะ อะฮะ
ก็เลยเฮ้ยมันดูมี potential ในการพัฒนาต่อก็เลยเริ่มแล้วตอนนั้นก็เลยศึกษาว่ารถกระบะเขาทำอะไรกันบ้างเพราะเรา
อ่า
ต้องหาแนวทางจากรถกระบะเพราะมันเป็นรถดีเซล
แนวเดียวกัน
เดี๋ยวนะแต่ Mazda 2 Diesel Skyactiv เนี่ยนะครับ Top Speed เยอะมากนะเดิมๆอะ
ใช่ครับ
เร็วมากนะครับ
ถ้าเดิมๆยังไม่ตัดอะไรเนี่ยประมาณแต่จะหลีตอน191
อาครับ
อืม
191เนี่ยเลขประจำเลย
ครับ
แล้วก็จะค่อยไหลช้ามากแต่ก็สุดถึง191ก็เร็วอยู่ก็พอตอนนั้นก็ลงสนามปุ๊บเราก็กลับมาหาอะไรหาว่าดีเซลพัฒนายังไง
ครับ อืม
อ่ะ
โมยังไงตอนนั้นก็
ครับ
ยังไม่กล้าทำอะไรมากเพราะกลัวหลุดประกันศูนย์เรื่องเครื่องยนต์อะไรครับก็เลยลองเอาแผ่นอุด
อ่าครับ ครับ
EGR อุดก่อนเลยอันดับแรก
UGR เริ่มต้น
เริ่มต้นเลยอุด EGR เปลี่ยนกรองอากาศ
ครับ
ฮะ
เปลี่ยนโช้คไปอีกรอบนึง
ครับ
ได้โชคละได้โชคแล้วตอนนี้
ได้โช้คแล้วครับพอเริ่มเลี้ยวได้ก็โอเคขึ้นเปลี่ยนกลับมาก็เปลี่ยนเบรกตอนนั้นก็คือช่วง
อ่าฮะ
2015 ก็เหมือนอะไรก็ยังค่อยๆมาของ Mazda แล้วเราก็ทำไปเรื่อยๆพอวิ่งไปวิ่งมาเนี่ย
ครับ
คนเริ่มเห็น Mazda Sky ในสนามก็จะมีพวกผมเนี่ยเริ่มจากผมคนนึง 2คน3คนจาก
อืม
Mazda 2 Mazda 3วิ่งกันไปวิ่งกันมาเป็นแก๊ง Mazda ที่ไปลง circuit พออีกปี
ครับ
2016 ก็เริ่มตัด cat ละตัด DPF ละ remap จูนทำ
ครับ
roll bar เลย
อ่า
ป้ายแดงตี roll bar
เริ่มเต็มแล้วเริ่มเต็มเดี๋ยว
ตี
<laughs>
นะ
roll
รถเกียร์ธรรมดาหรือเกียร์ออโต้นะครับ <laughs> ออโต้ด้วย
เกียร์ออโต้ เดิมๆ
น่าจะเป็นเกียวโต้คันเดียวในสนาม
อืม
ช่วงนั้นอาจจะมีมาด้าเนี่ยครับที่เป็นเกียร์ออโต้หมดเขาก็จะแบบเฮ้ยโหมาด้าแก๊งมาด้ามาแล้วเว้ยแล้ว
ครับ
อืม
ก็เป็นคือฮากันอยู่
แต่เกียวโต้มาด้าดีอย่างนี้เลย
ใช่ครับ
ดีมาก
ถือว่าทำออกมาดีแรงรองรับแรงม้าที่โอเคอยู่
ครับ
torque ได้ดีอยู่
อืม
สัก 2018-19 เนี่ย
ครับ
user ปกติที่อยู่ในขับมาด้า2เขาเริ่มมีปัญหากัน
อืม
เขม่าตัน
ครับ
อะไรอย่างนี้ประจบกับช่วงที่ผมกำลังจะเรียนจบพอดีก็เลยคุยกับพ่อว่าอยากทำเกี่ยวกับรถเนี่ยแหละ
DPF ตัน
ครับ
แต่อย่าไปทำตรงไหนเลยทำในซอยบ้านตัวเองนี่แหละ
ครับ
ทำอู่เลยแล้วกัน
ฮะ
ตอนนั้นก็ทำทั้งล้างรถทั้งอู่ครับเล็กๆยังไม่ได้แบบจะมาเน้น
อ่า
Mazda หรือยังไม่รู้เลยว่าจะไปแนวทางไหนเพราะ
ฮะ
ครับ
เด็กเหมือนเด็กเราก็เพิ่งจบใหม่อะไรเงี้ย
ครับครับ
ทำไปทำมาก็พอเริ่มแข่งรถไปด้วยทำอะไรไปด้วยปุ๊บในคลับเริ่มมีปัญหา
อืม
เราก็อ่านอ่านอ่านเออทำไมเราใช้มาปีครึ่ง ลงสนามด้วยนะ รถเราไม่เห็นเป็นอะไรเลย
ประสบการณ์เราเจอมาหมดแล้ว
จริงๆเราผ่านไปเรียบร้อยแล้ว
ใช่
ครับ
ใช่แต่ทำไมรถเดิมๆอ่ะ
ฮะถึงมีปัญหา
มันมีปัญหา ก็เลยกลับมาดูไอ้ที่เราเลือกไปอ่ะ
<laughs> ว่าเราอัปเกรดอะไรไปบ้างอ่ะแล้วมันดีขึ้นอ่ะครับ
ใช่เอาของเก่ามายังไงเอา Cat DPF ว่า DPF มันเป็นยังไงเอามารื้อดูไอ้ระบบ
ครับ
EGR เข้าออกยังไง
ฮะ
ของ2ดีเซลเนี้ยพออ๋อมันเป็นอย่างนี้เราก็เริ่มศึกษาละก็เริ่มแรกเลยเริ่มแคะเขม่าไอเสีย ของมาด้า2ดีเซลเนี่ยนั่งแคะทั้งวัน
ก็จะแนวเดียวกับรถ ปิกอัพเขา
ใช่
ใช่
ครับคล้ายๆกัน
ใช่
ทำความสะอาดก่อน
ใช่ความสะอาดก่อนใช่เพราะว่าคนเขายังเข้าศูนย์อยู่ก็เลยว่ามาล้างให้สะอาดก็หายก็ดีขึ้นกลายเป็นพอเริ่มทำแค่เขม่าเสร็จก็เริ่มเปลี่ยนของเหลว
ฮะ
อ่า
มันก็แล้วก็ลามไปเรื่อยๆฮะจากเปลี่ยนของเหลวไปทำช่วงล่างจากเริ่มมีห้อยเดียวเป็น2ห้อย3ห้อย
ฮะ
ครับ
ลูกค้าก็บอกต่อบอกต่อก็มากันเรื่อย
ครับ
ก็คือลูกค้าส่วนใหญ่จากในคลับ
ๆใช่ประมาณนั้น
อืม
2018เป็นปีที่ผมเอารถผมเองอะลง Super Endurance
อืม
10 ชั่วโมงรอรถเดิมๆถนนเนี่ย ไม่ได้มัวเลยแบบเกียร์เดิมออโต้เดิมเครื่องเดิมโบเดิมวิ่ง10 ชั่วโมงดูซิจะ
รอดไหม
รอดไหมตอนนั้นเราก็มีความท้าทายแล้วว่า เกียร์ออโต้เดิม10 ชั่วโมงจะรอดไหมเครื่อง10
ฮะ
ชั่วโมงจะรอดไหม
ถ้าท่านผู้ชมหรือท่านผู้ดูคิดไม่ออก10ชั่วโมงเป็นระยะทางขนาดไหนก็กรุงเทพเชียงใหม่ขับเรื่อยๆครับ
แต่มันไม่เรื่อยเพราะมันใช้รอบสูงสุดตลอดเวลา
ใช่ใช่4,000 รอบค้างอะไรเงี้ยประมาณนั้นตอนนั้นก็เลยมีแค่ทำช่วงล่างกับ
ครับ
aerodynamic
ฮะ
เพิ่มแล้วก็ระบบระบายความร้อนในรถ
ครับ
แล้วก็หน้ารถเพื่อให้ระบายความร้อนเกียร์ติดตอนนั้นก็ติดออยเครื่องติดออยเกียร์ละ
ครับ
ระบายไม่ร้อนแน่นอนแล้ว
ใช่ตอนนั้นกลายเป็นว่ารถเดิมๆเราวิ่ง จบที่ 6
ที่หก
ในรุ่น Division 3
อืม
ผมไม่แปลกใจเลยถ้วยเต็มบ้านเลยครับ
เนี่ยสามชั้นไม่พอ
ครับ
ตอนนั้นก็เลยโหกลายเป็นว่าก็เลยจากที่เราจะทำรถกึ่งก้ำก้ำกึ่งกึ่งแข่งไม่แข่งอะไรเงี้ย
ฮะ
track day เล่นกลายเป็นหลังจากวันนั้นเฮ้ยมันมี potential เรารู้แล้วว่า Mazda 2 ดีเซลเนี่ยเหมาะกับอะไร
อืม
อืม
พอเราทำตรงนั้นให้คนเห็นปุ๊บ ลูกค้าก็เห็นน่าจะสร้างความเชื่อมั่นให้ลูกค้านะครับว่าเออโหจากแบบว่าเรานั่งนั่งทำแค่เขม่าอยู่อะมาเรื่อยๆจนแข่งรถแล้ว
ครับ ครับ
มีแล้วเราได้ลองจนไปถึงสุดแล้วของ Mazda 2 ผมว่าใน
อืม
Mazda 2 ดีเซลนี่เราค่อนข้างจะแบบว่า
รู้ทุกจุด
แบบใช่ทุกจุด เพราะกลายเป็นว่างานทุกวันนี้ช่วงล่างเราก็ค่อนข้างจะ
ครับ
ตรงจุด เพราะว่าอย่างเราขึ้นรถไปนั่งนี่รู้เลยอะไรอะไรดังอะไรเงี้ย
ครับ อาครับ
ฮะ
เพราะเราลืมวันอังคารแล้ว
อืม
ครับเนี่ยครับข้อดีนะครับของ อู่ที่ทำงานแบบ specialist จริงๆนะครับคือจะรู้หมดรู้จริงรู้ทุกจุดนะครับ
ครับ
แน่นอนเลยอันนี้
ชัวร์สุด
แล้วลูกค้าที่เข้ามาส่วนใหญ่เป็นรถรุ่นไหนครับ
ถ้าทาง SpeedSalon เนี่ยส่วนใหญ่จะ Mazda แหละแต่จะเป็น Mazda 2 เยอะสักส่วนใหญ่เพราะว่าอย่างตัวผมเองอะเริ่มจาก
ฮะ
Mazda 2
ครับ
เราก็เลยคลุกคลีกันในคลับหรือว่าในกลุ่มก้อนของ Mazda 2เนี่ยค่อนข้างเยอะก็เลยจะเป็น Mazda 2ซะส่วนใหญ่แล้วก็รองมาก็จะเป็นรุ่นอื่นตามมาแต่ส่วนใหญ่ก็จะเป็น
มาด้าสาม CX-5
ใช่3ที่ตลาดก็30 CX-8 ก็มีมั่งประปรายเพราะรถก็จะน้อยหน่อย
ครับ ที่เดินผ่านเข้ามานี่มีทุกรุ่นที่กล่าวมานะครับ <laughs> มีหมดจริงๆครับ
แต่จะหนักไปมาด้าสอง
ครับ
ใช่มาสองจะเยอะหน่อยเพราะว่าปริมาณในการขายช่วงแรกตั้งแต่2015เนี่ยมาสองก็จะเยอะกว่าอยู่แล้ว
ครับ ครับ
เพราะเป็นตัวชูตั้งแต่ตอนออกใหม่ๆแล้วแต่ตอนหลังก็จะเบนซินเยอะ
ใช่ใช่
อืม
มาสด้า2ดีเซลก็จะ ซาไปบ้าง
ฮะ
ช่วงที่ปัญหาเยอะๆลูกค้ากลัว
ครับ
พอโดนค่าซ่อมค่านู้นค่านี้ก็อาจจะถอยกันบ้างแต่ถ้าเบนซินเนี่ยค่อนข้างจะเหนียวแน่นเพราะตอนนี้มาสด้า2ดีเซลก็ขายดีหมายถึงว่ามือสองนะ
ยังเป็นรถที่ ลูกค้านิยมซื้อหามาใช้งานกันอย่างตลอดเวลา
ใช่ช่วงนี้คนหาว่า2ดีเซลเยอะมากมือสอง
อืม
ครับ
เพราะราคา range แบบแสนปลายๆเดี๋ยวนี้เริ่มมีแล้วจนถึง300,000เลยนะ
ครับ
ฮะ
แล้ว
รถขับดีจริงๆครับ
ใช่ ก็ตกบาทโลละบาท50
ช่วงล่างดี มา 50
เงี้ย รถไฟฟ้าตกโลละบาทบาทที่ห้าสี่เงี้ยผมก็ต่างกันนิดเดียวเองแต่คุณไม่ต้องไปดาวน์รถคันใหม่
ครับ ครับ
กับหรือว่าไปเป็นหนี้ก้อนใหญ่
ครับ
อะไรเงี้ยแต่สำหรับคนที่มีรถอยู่แล้วครับ
ฮะ
ครับ
เพราะตอนรถไฟฟ้าออกมาถามว่ากระทบไหมก็มีบ้างลูกค้าก็เหมือนหวั่นไหวใช่ไหมเรียกว่าหวั่นไหว
อืม
แต่ตอนนี้ลูกค้าน่าจะเริ่มรู้
หวั่นไหวหวั่นไหว
นิ่งเลยใช่ผ่านมา
แล้ว
ว่า
ปี2ปีเนี่ย
ถ้ามีรถเดิมอยู่อย่าไปเสียตังค์ซื้อใหม่
ครับ
ใช่ใช่ซ่อม
เลยครับ
หาวิธีทำไงให้ประหยัดดีกว่า
ครับ
ใช่ใช่เราก็เป็นทางหนึ่งที่ให้ลูกค้ามีทางออกในการ maintenance อย่างเขาจะซื้อรถจะอะไรเงี้ยเขาก็ยังมีดูในเน็ตหาข้อมูลอย่างเงี้ยเราเจอเราที่แบบมีปัญหาอย่างน้อยเขาซื้อมือสองมามีปัญหายังมีทางออกที่ไม่ต้องเข้าศูนย์
ฮะ อืม
แล้วกลายเป็นว่าตั้งแต่ปลายปีที่แล้วรถไฟฟ้าเข้ามาศูนย์มาสด้าปิดเยอะมาก
อืม
ประเด็นหลักเลย
อืม ก็กระทบบ้าง
ใช่
ครับ
ก็ผันตัวไปเป็นศูนย์รถไฟฟ้าซะส่วนใหญ่
ครับ แต่ Mazda 2ดีเซลกิโลละบาท50ครับคุณผู้ชม
เพราะลูกค้า ทางร้านเนี่ยจะมีแบบว่าค่อนข้างหลากหลาย
ฮะ
มีตั้งแต่ใช้ทั่วไปจนถึงรับส่งสาธารณะรับส่งของคือมาด้า2ดีเซลนี่ลูกค้าผมมีทุกแบบอาชีพเลย
ครับ ครับ ครับ
อืม
มีวิ่งตั้งแต่แสน แบบซื้อแล้วไม่ใช้ก็มี 2017 ไมล์20,000อย่างเงี้ยก็มี
20,000 โล
น่า
ก็มีผมก็บอกเขาว่าถ้าขายเมื่อไหร่เนี่ยให้มาจอดไปนี่
น่าเก็บนะ <laughs> บอกนะ
<laughs> ผมว่าคนแย่งกันแน่นอน
ฮะ
ครับน่าเก็บจริง
กับใช้จนแบบว่า700,000โลก็ถึงมาแล้วตอนนี้
โอ้
ก็คือแบบมีแบบทุก range ในการใช้งาน
ในMazda แต่ละรุ่นเนี่ย มันก็จะมีอาการประจำรุ่น
ครับ
อาการแต่ละเวอร์ชั่นที่
ครับ
ไม่เหมือนกัน
แตกต่างกันไป
ถ้ามาด้า2ดีเซลกับเบนซินอะเอาที่เหมือนกันก่อนนะที่เหมือนกันคือโค้ดประจำตัวเลยอะจะขึ้นเหมือนกันคือไฟเครื่อง
ครับ
ไฟเครื่องเบื้องต้นถ้ามายังไม่เยอะมากอะ ถ้ามีอะไรไฟเครื่องจะขึ้นพอเช็คโค้ดแล้วจะขึ้นว่าจุดระเบิดไม่สมบูรณ์จะขึ้นเหมือนกันเลยทั้งดีเซล
ครับ อ่า
อืม
แต่ไม่ใช่ไอรูปคนละโค้ดกันครับ
เบนซิน ไม่ใช่ครับ พอขึ้นปุ๊บอันเนี้ยจะแยกแยะคนละประเด็นคือถ้าเบนซินเนี่ยขึ้นจุดระเบิดไม่สมบูรณ์ก็จะเกี่ยวกับพวก
ครับ
จุดการจุดระเบิด
ฮะระบบจุดระเบิดทั้ง
ครับ
กอง
หลายหัวเทียนคอย
หัวเทียนหัวฉีด
ครับ
กองเบนซิน
ฮะ
ครับ
คอยอย่างนี้แต่คอยมาด้าก็ถือว่าก็ทนอยู่
ครับ ทนมาก
ใช่ถือว่าไม่ค่อยต้องเปลี่ยนสักเท่าไหร่ถ้าดวงไม่แย่จริงๆแล้วแต่อันนี้แล้วแต่ดวงคอยแล้วแต่ดวงจริงๆ
ครับ <laughs> ครับ
ส่วนใหญ่ก็จะหัวฉีดตัน
ฮะ
ครับ
ถ้าส่วนใหญ่ถ้าเป็นเบนซินนะครับ
ครับ
ถ้าเป็นดีเซลขึ้นจุดระเบิดไม่สมบูรณ์เนี่ยส่วนใหญ่ก็คือ เขม่าจะขวาง
อ่า
ทางไอดีก็คือเหมือนลมเข้าสูบ
ครับ
ฮะ
น้อยเลยแจ้งว่าจุดระเบิดไม่ค่อยดี
ส่วนผสมไม่สมบูรณ์
ครับ
ใช่แต่ก็2อาการนี้ก็เวลาเข้าศูนย์ก็จะแตกต่างกันคืออย่างดีเซลโค้ดนี้ขึ้นปุ๊บก็จะแบบว่า1 2 3 4 5
เรียกว่าจับเปลี่ยนตาม solution
ใช่จะไม่ได้แบบไป5เลยได้ไหมไม่ได้ต้องแบบ1ก่อน
ครับ
ต้องให้ครบก่อน
2ก่อนใช่จะไล่ไปเรื่อย
ครับ
ซึ่งถ้าอย่างดีเซลจะแย่ตรงอย่างถ้าจุดระเบิดไม่สมบูรณ์ขึ้นเนี่ยเข้าสู่เขาใช้เปลี่ยนหัวฉีดก่อนเลย ดีเซลซึ่งหัว
อืม
หนักอยู่
ใหม่ 12,000หัวละ 12,000ได้
ครับ
ก็ถ้าเปลี่ยนถ้าโดนไป4หัวก็เรียบร้อยใช่
ก็ครึ่งแสนแล้วล่ะ
<laughs>
ใช่
ครับ
ลูกค้าก็เนี้ยบางทีเข้าศูนย์อย่างเงี้ยลูกค้าศูนย์แจ้งอย่างเงี้ยเขาก็จะอาจจะกลัว
ฮะ อืม
โหทำไมมาด้าอะไรแพงจังอะไรจังส่วนใหญ่ก็ชอบโทรมาถามผมว่าต้องทำจริงๆไหมหรือว่ามันเป็นจริงๆหรือเปล่า
ครับ
ฮะ
เนี้ยก็เราก็เลยต้องอธิบายให้ฟังว่า ระบบ Mazda DPF มันมีนะ cat อย่างนี้นะเขม่าเป็นอย่างนี้นะอะไรเงี้ยให้เขาแบบใจร่มๆก่อนให้แบบว่า
ครับ ครับ
ใจเย็นๆเอา
<laughs>
สอบ
เข้ามาเช็คก่อนมาให้ดูนิดนึง
ครับครับ
มันมีวิธีแก้ทางอื่นเราก็เป็นอีกทางออกหนึ่งให้ลูกค้า
ครับ ครับรุ่นที่ขายดีๆ CX-5 ครับ
อ๋อ CX-5 CX-5 ถ้าดีเซลก็ถ้าเป็นตัว KE 2014 2015 ถึง
ครับ
17 เนี่ยถ้าเป็นโฉมแรกเนี่ยจะมีอาการ
ครับ
น้ำดันอยู่แล้วแหละปกติแต่ถ้าเปิดเครื่องมาแล้วเนี่ยแคมไอเสียสึกอะ
ครับ
แคมไอเสียสึกเกือบทุกคันเครื่องมันจะมีแคม2เส้นนะครับทางเข้าลมกับทางลมออกก็คือเส้น
ครับ
ID กับเส้นไอเสีย
ครับ
ของมาด้าของ CX-5 เนี่ยเส้นไอเสียคือเขาจะมีระบบแคมที่เหมือนเป็นลูกเบี้ยวครับ
อา
ที่บิดอีก step หนึ่งคล้ายๆ
ครับ
VTEC อะไรเงี้ย
อา
นั้นแต่คือตรงกระเดื่องแคมอ่ะเขาจะค่อนข้างคม แต่จริงๆมันก็ระบบปกติแหละแต่คือกลายเป็นว่าพอเป็นดีเซลปุ๊บ
ครับ
มีระบบ EGR ซึ่งเอาไอเสียกลับมาใช้ใหม่
ครับ
ก็คือเอาเขม่ากลับเข้ามาในเครื่องแหละ
ครับ
DPF ของ CX-5 ค่อนข้างใหญ่
ฮะ
แล้วก็ระบบเผาอะร้อนมากกลายว่าเขม่าที่มาที่เครื่องอะเป็นเหมือนคล้ายๆเขม่าแห้งครับ
ฮะ
ครับ
พอเข้ามาในเครื่องเนี่ยแล้วมาผสมกับน้ำมันเครื่องก็กลายเป็นว่าเหมือนเอากระดาษทรายไปถูครับ
อืม
ง่ายๆเอากระดาษทรายมาถูเหล็กครับ
นึกภาพออกเลยครับ
ใช่แล้วเหมือนสีไปเรื่อยๆคุณยิ่งขับก็สีไปเรื่อยๆคือมันก็เป็นร่องร่องร่องไปเรื่อยจนถ้าเปิดมาจะเป็นเส้นจะเป็นร่องเหมือนตัว
ครับ ครับ
V เลยอย่างนี้เลยครับ
อืม
ก็คือแบบจริงๆแล้วมันต้องเต็มแต่กลายเป็นร่องตรงกลางเลยกลายว่าวาล์วไอเสียก็เปิดไม่ได้
ครับ ครับ
ไม่ดี
ไม่เต็มใช่กลายเป็นว่าเครื่องก็
ก็จุดระเบิดผิดพลาดน้ำก็มีปัญหาด้วยครับ
ใช่เครื่องก็เก็บสะสมความร้อนก็ไปลงที่ปะเก็นไปลงที่อะไรก็เครื่องก็
ความร้อนก็ฮีต ครับ
heat
ครับ
น้ำดัน
ครับ
แล้วมีวิธีป้องกันไหมครับพี่
ก็ถามว่า Mazda เขาพยายามจะแก้ไหมอ่ะก็ต้องบอกเขาก็พยายามทำอะไรให้มันดีขึ้นนะเพราะว่าผมสังเกตมาหลายรอบเวลาเราเบิกอะไหล่ที่อะไรใหม่มาเทียบกับอะไรที่ติดรถมา
ฮะ ฮะ
ครับ
อะไรใหม่จะค่อนข้างดีกว่าครับผม
หรืออาจจะเจอว่าปัญหามันอาจจะมา part ตรงนี้นะปรับปรุงนิดแก้นี้หน่อย
ใช่ ใช่ ใช่
ครับเปลี่ยนแปลงไป
แต่ก็กลายเป็นว่าแต่ละปีเนี่ยก็จะมีอะไรใหม่ๆมาเรื่อยๆแต่ตอนหลังก็พอมาถึงวันนี้ก็ถามว่าไอ้ล่าสุดเนี่ยโอเคละจนจะ
ครับ
ฮะ
มี CX-8 เนี่ยถือว่าโอเคละ
ครับ อย่าง KE KE ไปละ
ครับผม
KF ก็จะอีกเรื่องหนึ่ง
KF ก็ไอแคมเอเชียเนี่ยดีขึ้น
ครับ
2018 ขึ้นมาเนี่ยค่อนข้างจะเจอน้อยลง
อืม
ถ้าคนเปลี่ยนน้ำมันเครื่องตรงไม่ลาก แต่ถ้าคนลากกับ ขับซิ่ง
ก็ส่งผลคล้ายๆกัน
ใช่ก็จะสึกเหมือนกันแต่เนี่ยคือ
ครับ
50-50 เลย ถ้าเป็น KF เนี่ย
ครับ
บางคันสึกบางคันไม่สึกบางคันผมก็จะบอกลูกค้าแล้วว่าเปิดเครื่องแล้วผมขอดูก่อน
อืม ฮะ
ถ้าโชคดีก็โชคดี <laughs> ก็ไม่ต้องเปลี่ยน
ยังไม่ต้องเปลี่ยน
<laughs> ใช่ก็ save ไปหมื่นเป็นหมื่นอยู่
ฮะ
ครับแล้วถ้าเป็นตระกูลSkyactiv
ครับผม
เบนซินล่ะครับอันนั้นทนมาก
เบนซินค่อนข้างจะเจอปัญหากับเครื่องน้อยมากแล้วถามผมนะถ้าล้างหัวฉีดตลอดอะผมว่าไม่
น้อยมาก
ฮะ
ค่อยมีปัญหาแสนโลล้างแสนโลล้างกับกรองเบนซิน
ครับ ครับ
เพราะเบนซินเนี่ยผมว่าหลังๆอะตั้งแต่ปีที่แล้วมาผมว่าปัญหาเรื่องน้ำมัน
น้ำมันเครื่องเกี่ยวไหม
เกี่ยวครับผมว่ามีผลเยอะอย่างถ้าเป็นหัวฉีดตรงเหมือนของ Mazda เนี่ย
ครับ
ฮะ
ปลายหัวฉีดเขาจะจ่อที่ห้องเผาไหม้เลย
ใช่ครับ
ครับ
กลายว่าผมว่าเรื่องนี้คนไม่ค่อยรู้บางคนคิดว่าน้ำมันเครื่องก็กึ่งสังเคราะห์สังเคราะห์ร้อยอะไรเงี้ยใช้อะไรก็ได้
อ่า ครับ
อืม
เพราะเดี๋ยวก็ถ่ายเนี่ยกลายเป็นว่าไอ้เวลาจุดระเบิดเนี่ยน้ำมันเครื่องที่
ครับ กวาดลง
เกรดไม่ดีเนี่ย
กวาดลงไม่หมด
ใช่หรือว่าค่าการทนทานความร้อนของเขาอ่ะไม่ดีเนี่ยเวลาเขาเผาไหม้แล้วเนี่ยก็จะทิ้งคราบตะกันไว้ในห้องเผาไหม้แกอาการพวกนี้ก็ไปติดที่ปลายหัวฉีด
ครับ
ฮะ
ครับ
เพราะเราจะเห็นได้ชัดเลยคนที่ลากน้ำมันเครื่องเนี่ย
ครับ
กับไม่ค่อยเปลี่ยนถ่ายหรือว่า เติมน้ำมัน
ผิด
ปั๊มไม่ค่อยดีผิดเกรดอะไรเงี้ยมันจะเห็นชัดเลยว่าปลายหัวฉีดจะดำเลย
ผิดเกรด ครับ
ครับ
ทั้งดำทั้งตัน
ใช่กลายเป็นก็มีอาการรถสั่นสะดุด
ครับไม่ต้องห่วงครับมา
ฮะ
Speed Salon แก้ได้
<laughs> ได้เราเ
ครับ
แล้วคุณเติร์ดมีวิธีเลือกสินค้าหรือว่าของที่เอามาให้บริการเนี่ยเพราะเห็นมีทั้งแบบ
ชี่ยวชาญอยู่แล้ว ครับ
standard มีอัปเกรดอะไรเงี้ยครับ
มี advance ด้วย
อ่า
ก็ส่วนใหญ่ก็จะปกติเนี่ยเราจะลองจากรถแข่งก่อนอยู่แล้ว
ฮะ
อันนั้นเรื่องของการ test ความทนทานดีกว่า
<laughs> ครับ
เราจะไปลองกับรถแข่งก่อนว่าอย่างที่เราไปวิ่ง endurance เงี้ยน้ำมันเกียร์ออโต้เป็นยังไงน้ำมันเครื่องกับดีเซลเนี่ยระยะยาวระยะสั้นเป็นยังไงแล้วก็ตอนนี้เบนซินก็มาใช้TOTACHIอยู่
ฮะ
อืม
ครับผมก็ได้ทดลองเองใช้กับลูกค้าเองลองมาทุกย่านแล้วเหมือนกัน
ครับ
เพราะTOTACHIนี่ลองตั้งแต่รถวิ่งหลักหมื่นโลจนถึงรถวิ่ง 3-4 แสนตอนนี้รถที่ใส่ให้ลูกค้าไปมีทุกย่านแล้วเราก็เวลาลูกค้ามาถ่ายเราก็ดูกันว่าน้ำมันเครื่องสภาพเป็นยังไง
ฮะ
ค่าการ สี
ครับ
การระบายเป็นยังไงเนี่ยแล้วเราก็เปรียบเทียบกับที่เราเคยใช้ที่ผ่านมากับราคาที่ผ่านมา
ครับ
ก็กลายเป็นว่าTOTACHIคุณภาพกับสิ่งที่ได้อะค่อนข้างดีไปทางดีมาก
อืม
ถ้าถามผมนะในหมื่นโลเนี่ยคือว่าถ้าลูกค้ามาถ่ายเนี่ยสบายๆไม่
ฮะ
ครับ
ต้องกลัวเลยผมว่านะเติมปั๊มไหนอะไม่มีผลเลย
อืม
เพราะว่าที่เหลือก็คืออยู่ที่ลูกค้าขับละ
ฮะ
ใช้งานมากน้อยแค่ไหนขอให้ถ่ายตรงพอ
อ่ะ
ครับ
เรื่องอื่นนะผมไม่กลัวเลย
เน้นหมื่นโลอย่าลาก
ใช่ใช่
ใช่อย่าลาก
ใช่
และที่คุณเติร์ดลองTOTACHIในสนามเป็นไงบ้างเอ่ย
ครับ ถือว่าค่อนข้างจะประทับใจนะครับ เพราะว่ารถเราแรงม้าค่อนข้างสูงอยู่แล้ว Honda ก็ 300กว่าม้าอยู่แล้ว
ครับ
ใช้รอบสูงวิ่งหลายรอบเข็นทุกรอบ
<chuckles>
อะไร <laughs> แล้วผมก็จะขับไปแล้วดูอุณหภูมิไปอยู่แล้วโดยส่วนตัวเพราะว่านักแข่งก็ต้อง
ครับ
save รถด้วย
ก็ต้องมอนิเตอร์ทุกอย่าง
อา
ใช่ใช่เราไม่ใช่แบบโอ้โหตะปี้ตะบันขับอย่างเดียวอุณหภูมิเกินมาเท่าไหร่แล้วเราไม่ยกเลยอย่างเงี้ยอันนี้ผมจะคอยดูตลอดอย่าง
ครับ
range ของTOTACHIเทียบกับแบรนด์อื่น ผมว่ากับราคา
ฮะ
ผมว่าสู้ได้สบาย แต่ถามว่าดูสภาพน้ำมันที่ถ่ายออกมาเนี่ยจากวันเดียวที่แข่งหลาย ๆ รอบเนี่ยคือยังใสอยู่ยังดีอยู่ ก็ค่อนข้างมั่นใจในแบรนด์ได้เลยครับ
ครับ
อืม แล้วเห็นบอกว่าน้ำมันตัวน้ำมันเองก็ไม่หายด้วยไม่ยุบ
ใช่ใช่เพราะ Honda ถ้าเป็นเครื่อง L15 เนี่ยส่วนใหญ่เจอน้ำมันหายถ้ามองจากหน้ารถจะอยู่ด้านขวา
ฮะ
ก็คือเวลาเราเลี้ยวขวาบุรีรัมย์อ่ะน้ำมันเครื่องจะเอียงมาด้านข้างนี้
เทเทไปด้านโน้น ครับ
น้ำมันอาจจะชอบบ้วน
อืม
ถ้าเครื่อง L15 จะชอบบ้วน
<chuckles>
แก้ยังไงก็ยากฮะเนี่ยถ้าเป็นน้ำมันบางยี่ห้ออะบ้วนแบบเป็นลิตรเลยฮะ
ครับ อืม
อืม
แบบเปียกกระจายเลยอันเนี้ยผมพอเราลองTOTACHIปุ๊บอาการเนี้ยไม่มีเลย
อืม
ถ้าเทียบกับปี 2 ปีที่ผ่านมาที่เราลองมาหลาย ๆ แบรนด์มีบ้างไม่มีบ้าง อันเนี้ยคือถือว่าโอเคเลย ไม่มีปัญหาเรื่องนี้เลย
ครับ
ถ้าใครเอาไปใช้สนามผมรับรอง ถ้าสนามยังผ่านผมว่าบนถนนสบาย แช่ยาวๆทางด่วน
ฮะ
อันนี้ก็เป็นความมั่นใจจากทาง
ได้เลย
Speed Salon นะครับ นอกจากทำรถ Mazda แล้วเนี่ย มีทำ service ด้านอื่นๆอีกไหม
ก็จริงๆ เราอะรับ service รถทุกยี่ห้ออยู่แล้วแต่คือ
ครับ
90%นะคือ Mazda เพราะว่าเราโตมาจาก Mazda แต่ถาม
ฮะ
ครับ
ว่ายี่ห้ออื่นเราทำไหมเราก็ทำได้ อันนี้แล้วแต่อาการลูกค้าก็โทรมาปรึกษาหรือว่าเข้ามาให้เช็คก่อนได้เพราะว่าที่ผมเอาตรวจเช็คให้ฟรีก่อนเบื้องต้น
ครับ อืม
ถ้ามีอะไรอาการยังไงอะก็เดี๋ยวจะค่อยแจ้งลูกค้าว่า
ครับ
ทำคนทำอะไรอะไรยังไงตาม step นะครับ
อื ม
แล้วก็รถไฟฟ้าตอนนี้ก็เราก็เน้นไปทางทำเทสลาไปละ
ครับ
เพราะว่าตั้งแต่รถไฟฟ้าเข้ามาเราก็ปรับตัว
ครับ อา
ปรับตัวไปทด R&D
ครับ
รถไฟฟ้าด้วย เพราะว่าส่วนตัวเราแข่งรถน้ำมันมานานแล้ว เราก็เลยรู้สึกว่า ถ้ารถไฟฟ้าไปวิ่งสนามเนี่ย ข้อดีข้อเสียกับปัญหาที่จะเจอเนี่ย แตกต่างกันยังไง
อา อันนี้น่าสนใจ
ใช่ ปีที่แล้วก็เลยแบบพักเรื่องรถน้ำมันไปครึ่งหนึ่ง เอาเวลาไปศึกษารถไฟฟ้าอยู่
อา ครับ
ก็ไปวิ่งบุรีรัมย์มา 3 รอบ ไปวิ่งที่พีระมาอีกงาน
อืม
EV Experience ปีที่แล้ว ก็ได้ Data ทั้งที่บุรีรัมย์ทั้งที่พีระ
โอ้โฮ รถไฟฟ้านี่พีระนี่ได้เปรียบมากนะ
เพราะว่า torque
ใช่
ใช่ใช่แต่ก็มีอะไรต้องปรับเยอะหน่อย ถ้าอย่างบุรีรัมย์อ่ะยังค่อนข้างจะมีอะไรต้องปรับเปลี่ยนเรื่อย
ครับ ครับ
เรื่องความร้อนเรื่องอะไรใช่ไหมครับ
ๆใช่ความร้อนหม้อน้ำเพราะรถไฟฟ้าเนี่ยจะใช้ระบบน้ำในการระบาย
อืม
ทุกระบบน้ำระบายทุกอย่าง
ฮะ
แอร์เบรก
ครับ
แล้วก็มอเตอร์แบตเตอรี่
อืม
เนี่ยใช้น้ำวนระบบเดียวเลยแต่เทสลายังดีหน่อยคือเขาจะมีวาล์วแล้วก็มีปั๊มน้ำหลายตัว
อืม อะฮะ
อาจจะต่างจากรถจีน
ฮะ
ครับ
บางเรื่อง ก็โอเคหน่อยแต่เราก็ต้องศึกษาระบบเขา
ของรถไฟฟ้านี่น้ำหล่อเย็นมีอายุการเปลี่ยนถ่ายไหมครับ?
จริงๆเอาแบบตาม manual เลยอะไม่ต้องถ่ายอะ ผมมาเคยไปอ่านมาหลายรอบแล้ว
เขาเรียกว่าสารเคมีอมตะใช่ไหม
ใช่แต่อย่างที่เมืองนอกอะก็จะมีต้องใช้ coolant ที่เป็น antifreeze เพราะว่าบาง
ฮะ
เขาหนาว
มันแข็ง
ใช่เขาเย็นแต่ถ้าบ้านเราอะผมว่าไม่จำเป็น
อ่ะ
ต้องเป็น hot climate สำหรับเมืองร้อน
ถูกต้อง
ใช่ แล้วก็ส่วนใหญ่จะเรื่องฝุ่นมากกว่า
ครับ
อ่ะ
แต่หม้อน้ำเทสลาก็อยู่หน้าก็ฝุ่นเยอะก็ตัน
อืม
แอร์ไม่เย็น
อ่ะ
ครับ
อะไรเงี้ยครับ
ใช่
อืม
ก็ค่อยศึกษาไปนะแต่ถ้ามีอะไรปรึกษาก็ปรึกษาได้เพราะเรา Data การวิ่งสนามของรถไฟฟ้าเราค่อนข้างจะมีเยอะอยู่พอสมควร
ครับ
ก็อู่ Speed Salon เปิดจันทร์ถึงเสาร์นะครับผมปิดวันอาทิตย์เปิด 9 โมงถึง 6 โมงเย็นครับ ก็ถ้ามีอะไรทัก Facebook ก็ได้ครับ Speed Salon นะครับผมหรือว่าโทร
ครับ
062 879 7535 นะครับโทร
ครับเดี๋ยวเราขึ้น
ก็
มาถามได้
ให้อีกทีข้างล่างนะครับ
ครับผม
โอเคถ้าอย่างนั้น
ก็สุดท้ายนี้
วันนี้ขอบคุณมากๆนะครับพี่เติร์ดใช่ได้ความรู้เยอะจริงๆนะครับแฟนๆ
ครับได้ความรู้เยอะเลย
Mazda ครับมาได้เลยนะครับ
ครับผม
Speed Salon ครับขอบคุณ
ครับ
ครับขอบคุณ
ครับผมสวัสดีคร
สวัสดีครับขอบคุณครับคุณเติร์ด
มากครับขอบคุณมากครับ
ับ
สวัสดีครับ